สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่จิ๋มนะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมบุญนะคะทำบุญวันพระนะคะ แม่จิ๋มก็จะเอาบุญมาฝากแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ มาร่วมรับบุญไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ รับพรจากพระคุณเจ้าก่อนนะคะ อันนี้คืออ่า อ่า มะเขือมอนังเนี่ย
ภัตตาหารเช้า
อันนี้คือภัตตาหารเช้านะคะ ที่แม่จิ๋มนำมาถวายพระคุณเจ้านะคะ แต่มาถึงพระคุณเจ้าสวดมนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราถวายทีหลังไม่เป็นไรนะคะ มาร่วมรับบุญด้วยกันนะคะแม่แม่ค่ะ อ่าของเราก็จะมีปลาดุกย่างนะคะ มีข้าว มีดอกไม้ มีองุ่นดำนะคะ มีขนมนะคะ มีนมนะคะ มีน้ำเปล่าหนึ่งแพ็คนะคะ มาถวายพระคุณเจ้าในวันนี้นะคะ อ่าก็อนุโมทนาบุญนะคะกับคุณ อ่า คุณพี่ฤทัยทิพย์ด้วยนะคะ อ่าคุณครูนะคะฤทัยทิพย์ด้วยนะคะ ที่ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ให้แม่จิ๋มได้มาเป็นสะพานบุญให้กับท่านในวันนี้เนาะมาร่วมรับบุญด้วยกันนะคะแม่แม่ค่ะ อ่า
มาดูสิ
อ่ะ ต่อไปนะคะแม่จิ๋มนะคะ รับพรเสร็จแล้วก็จะถวายนะคะ ภัตตาหารและผลไม้ขนมนมเนยนะคะ ให้กับพระคุณเจ้าพร้อมกับปัจจัยนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณครูนะคะ คุณครูฤทัยทิพย์นะคะที่ท่านนะคะ ส่งคะแนนมาให้แม่จิ๋มนะคะ ร่วมทำบุญกับแม่จิ๋มเนาะแม่จิ๋มก็ยินดีมากๆนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้กับท่าน เนื่องด้วยโควิดนะคะ ท่านออกจากบ้านไม่ได้แล้วก็เหมือนกับว่าบริเวณตรงนั้นมีคนติดโควิดเยอะนะคะ ท่านก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกนะคะ ท่านก็เลยได้ส่งคะแนนนะคะ มาร่วมทำบุญกับแม่จิ๋มนะคะ กับ ครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ก็สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุบุญมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็แม่จิ๋ม ได้นำบุญมาฝากแล้วนะคะ คุณครูฤทัยทิพย์นะคะ แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี ของน้องบัวพลอยทุกๆท่านนะคะ แม่จิ๋มได้นำบุญนะคะ ที่ได้ทำวันนี้นะคะ เอามาฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ แม่ๆค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตถวายภัตตาหารก่อนนะคะ
ตกสัตว์ เตี๋ยวเปิดมัดบัวเออบ่นะ ปักเหลา
ในพระไตรปิฎกในชาดกในตำนาน คนที่เคยเชี่ยงของทางเรื่องพระครูประกรรม ตำนานพระหมอเฒ่า ที่หัวช้างปัญญาหัวช้างพิธีเบิกป่า เราก็จะมีเล่าเรื่องนิทานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหมอลำพื้นบ้านเช่น ผีคนมโนราเท่ากรรมตาดำคูดูนางทั่วไปสารพัดเรื่อง ใกล้ตัวและไกลตัว พ่อแม่ปัจจุบันนี่ทำไม่ได้โอ้ คิดหนักอยู่แค่อยู่ คนปัจจุบัน นอกจากเล่านิทานให้ฟังก็จะมีการเป่าแคน ตอนโบราณก็ไม่ต้องแคน เล็กๆต้องแคนกับนิทานที่เป่าแคน
ภาษา
โยมกับต้องแคนกับโยม นิทานก็เป็นเล่า บ่ด้อย บ่ด้อยทีนี้ปัจจุบันนี้แหละ เขาจึงมีการช่วงโควิดนี่เขาจะกลับบ้าน เพราะการศึกษามันสอนให้คนทัดจิต การศึกษาสอนให้คนเป็นลูกจ้างคนสมัยนี้ยังเรากันฟัง
อ่ะ ญาติโยมนะคะ รับพรเสร็จแล้วก็พากันแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ อ่าส่วนพระคุณเจ้านะคะ ให้พรเสร็จนะคะเพิ่งอ่าได้อ่าฉันข้าวนะคะเพิ่ง
เป็น
ได้ฉันอ่าภัตตาหารเช้านะคะ
นี่
ส่วนแม่จิมยังไม่กลับนะคะ ยังรอล้างจานนะคะรอล้างจานเก็บจานก่อนนะคะ อ่าวันนี้พ่อควานก็ไปตัดหญ้านะคะ กับลูกๆนะคะ คุณแม่ก็เลยอ่าขอตัววันนี้นะคะ มาทำบุญหนึ่งวันเนาะ <coughs> ส่วนเด็กๆของเราก็อยู่ที่บ้านเปี่ยมสุขกันนะคะ อยู่ที่บ้านเปี่ยมสุข อ่าเสร็จจากตรงนี้แล้วคุณแม่ก็จะขออ่า ไปดูนะคะเจ้าตูบน้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นไปดูเด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ อ่า วันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ แม่แม่ขาแม่จิ๋มก็เอาบุญนำบุญนะคะ มาฝากแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ มามาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องบัวพลอยทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตนะคะ ไปจุดธูป จุดเทียนก่อนนะคะ เพราะยังไม่ได้อ่า ไหว้อ่าพระ พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ อ่าเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวนะคะ
ทานด้วยกันเขาซอดแทรกกติเข้าไปไว้เลย ตามด้วย เขาซอดแทรกกติแล้ว ทุกจุดทุกตรง ความอดทนเรื่องความเสียสละ
พระคุณเจ้าก็ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ญาติโยมก็รับช่วงต่อค่ะตอนนี้นะคะ จะขอทานข้าววัดนะคะ มื้อเช้านี้นะคะ กับพลายปันปันน้อยนะคะ วันนี้จะมาขอทานข้าววัดนะคะ ช่วงเช้านะคะ อ่ะ กินอร่อยไหมลูก อร่อยไหมกินหรือยัง โอ้โห นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งสวยๆนี่อ่ะกินเลยค่ะพี่แอมกินเลยค่ะลูก นี่นะคะแม่แม่ขา
ดูตูแม่จ๋าไหม
กับข้าวเช้านะคะหลังจากที่พระคุณเจ้าฉันเสร็จแล้วนะคะญาติโยมก็รับต่อนะคะรับต่อ <laughs> อ่าเสร็จแล้วก็จะไปล้างถ้วยล้างชามด้วยกันนะคะ อ่าตอนนี้แม่ควานขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะแม่จิ๋มนะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะทานข้าวเช้าก่อนนะคะแม่แม่ขา
ซื้อหลายครั้งก็จำได้
อ่ะสำหรับคลิปนี้
ไม่แน่
สวัสดีนะคะ
มักมักจีไหนโยไหนตะโกนอะไร
อร่อยไหมลูก
เอาเลยเลย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยอร่อยนะคะโอ้โหกินหน้าอร่อยจริงๆข้าวนี้ พลายปันปันน้อยทานหมดนะคะ <laughs> โอ้